แม่น้องยังโดนดราม่าไม่จบเลยเกี่ยวกับเรื่องห้องดามเรื่องไบโออะไรอย่างเงี้ยแม่
เรื่อง
อ่ะอย่างเรื่องไบ
มีให้กับ
จริง
ไบโอก่อน
เออ
แม่มองยังไงบ้าง
ไบโอจริงๆแล้วนะคะแอนนาเขียนไปทั้งหมดเรามีทีมที่ช่วยน้องนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด หน้าได้ เพราะฉะนั้นที่สรุปกันมาเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย พี่ปุ้ยคิดว่าไบโอแอนนาไม่ได้น่าเกลียดค่ะ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ฟังกับดรต้องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเราไม่ได้ไปขายเรื่องของความรันทด
อืมอืมอืม
ความอะไรล่ะความยากจน เพราะแอนนาเขาก็บอกอยู่ว่าชีวิตมีความสุข เราจะเกิดเป็นอะไรหรือเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าเป็นปมด้อยหรือเป็นจุดอ่อน เราแปลเปลี่ยนแรงกดดันเหล่านั้นให้มันกลายเป็นแรงผลักดันของเราจะดีกว่า นี่คือ message สำคัญที่ที่แอนนาพยายามจะสื่อออกไป แล้วน้องเองก็มันก็แปลกนะคะ เพราะว่าเราดูใน <coughs> คือไม่อยากให้เป็นแฟนดราม่า ถ้าเข้าไปอ่านในข่าวต่างประเทศที่เขาลงเกี่ยวกับแอนนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงเรื่องของความรันทดอะไรของแอนนานะคะ เขาลงว่าเหมือนเป็นอ่าใช้คำว่า hard win
อืม
ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรเกิดจากไหนจะเป็นใครมาแต่คุณพยายามสู้ให้ถึงที่สุดตั้งใจให้มากที่สุดเหมือนที่เธอเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยากจนหรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเอาจะมามามาเป็นจุด มาเป็น point มาเป็นจุดสำคัญมาเรียกร้องความเห็นใจไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าศึกษาแอนนาเสืองามเอี่ยมตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมแสดงว่าเขาแปลแค่ภาษาอังกฤษตัวเดียวแล้วก็แปลตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยเขาเลยตีความ
ใช่ใช่ค่ะ คือสื่อที่ลงของแอนนาทุกสื่อนะคะ สื่อดังๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น Yahoo เอ่อ People เอ่อ Insider อะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เราตามอ่านกันเนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยว่าแอนนาเป็นนางงามที่น่าสงสารแอนนาเนี่ยเป็นเอ่อเขาไม่ได้บอกเลยค่ะว่าแอนนาเนี่ยน่าสนใจเพราะมาจากความยากจนหรือยากลำบากไม่เลยค่ะ เพราะมันมีคนที่ยากจนยากลำบากในสังคมโลกนี้เนี่ยเยอะกว่าแอนนาเยอะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนนาเขาแค่นำเสนอว่าเขาเอาความกดดันทั้งหมดที่เขาเคยประสบหรือเคยมีเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันให้เขามีวันนี้ วันที่เขาได้มายืนทำหน้าที่สวมสายสะพายไทยแลนด์นั่นคือ message ของแอนนาค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อืม
ค่ะตัวไบโอได้มีการ recheck กันก่อนไหมคะในเรื่องของตัวภาษาเอ่อจากไทยแปลมาเป็นอังกฤษอย่างเงี้ย
อ๋อ recheck ค่ะเขาก็เอามาให้อ่าน แล้วก็ทีมที่อ่านก็ก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษานะคะ จริงๆตัวภาษาเนี่ยไม่มีประเด็น ตอนนี้ที่รู้สึกว่าที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าไปตีความกันว่าแอนนาขายความยากจนขายเรื่องของกองขยะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย
แสดงว่าน้องแค่เขียนภาษาไทยไปแล้วก็มีทีมที่ไป support เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าต่างประเทศเขาก็รู้สึก happy กับสิ่งที่
ก็
เบื้องหลัง
เอ่อเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะลอง จริงๆเคยลงเนาะลองไปขยายอ่านดูค่ะว่านักข่าวหรือสื่อต่างประเทศหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ย เอ่อเขาพูดถึงแอนนาว่ายังไงนะคะถ้าจะพูดกันถึงเฉพาะเรื่องของไบโอนะคะเขามีความเข้าใจแล้วก็เออจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
<clears throat> เราไม่ได้บอกว่าเราอะ ทำดีทำดีกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาทำดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยจะบอกกับแอนนาก่อนไปและในขณะที่เก็บตัวเราไม่ต้องแข่งกับใครแล้วตัวน้องเห็นด้วยกับสิ่งนี้แล้วตัวน้องก็จะบอกตลอดว่าหนูแข่งกับตัวเองนี่แหละ เพราะว่าเราไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วเราไม่ต้องไปมองว่าใครเก่งกว่าเราหรือเราเก่งกว่าใครมันไม่มีใครรู้ คนอื่นหรอกนอกจากตัวของเราเองถูกไหมคะนะคะ
อืมอ่ะแล้วในส่วนของห้องดำอะครับผม
ห้องดำนะคะพี่ปุ้ยก็ไม่ได้ไปอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องรอดูที่เขาจะเปิดห้องดำก็เพียงแต่ว่า <clears throat> เอ่อเล่าให้ฟังเราก็ถามจากล่ามที่
ที่ไปช่วยน้องแอนนา
ได้เออก็คือเป็นล่ามที่แปลแล้วก็เออเป็นล่ามที่มีประสบการณ์ในการแปลเขาก็ชื่นชมแม่นาเอ่อตอบคำถามได้ดีเพราะว่าอย่างที่เคยบอกเนาะเอ่อแม่แอนก็ได้คำแนะนำที่ดีแม่แอนก็บอกน้องแนะนำน้องว่าพูดไทยไปเลยเราต้องแสดงถึงความมั่นใจเราต้องแสดงถึงความเอ่ออะไรล่ะเอ่อเชื่อมั่นในตัวเองของเราจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่และเรื่องนี้สมัยที่เราเคยเป็น host ปี สองพันสิบแปด แม่ปุ้ยก็เคยเข้าไปนั่งฟังอยู่ในห้องดำ ก็ยืนยันตรงนี้ว่าจริงๆแล้วภาษาก็ยังไม่ใช่ประเด็นคะแนนทั้งหมดนะคะเขาก็จะดูอวัจนภาษาดู manner ดูบุคลิกท่าทางดูแววตาแล้วก็ความจริงใจที่มันสื่อออกไปเนี่ยก็แล้วแต่ว่ากรรมการเขาจะจับได้แค่ไหนอันนั้นนะคือคะแนนนะคะ
ทางน้องจะปล่อยใช่ไหมครับกับคลิปห้องดำของตัวน้องแอนนาเพราะว่า
ก็เห็นบอกว่าจะมีการปล่อยก็ไปติดตามดูใน เจ เค เอ็น สิบแปด นะคะ
อืม
จริงๆแล้วการไปดูก็ดีเหมือนกันเราจะได้รู้ว่าอ๋อคนอื่นๆเขาพูดอย่างนี้
เออ
บุคลิกเราเป็นอย่างนี้พี่ปุ้ยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ครับ
คือถ้าเป็นในสังคมประเทศอื่นๆเขาก็มองว่า learning by mistake แล้วมันเป็น mistake ที่มันแต่ละปีไม่มีวันซ้ำกันถูกไหมคะ
ครับ
อย่างสมมติปีนี้เอ่อเป็นนักพูดมาแบบแอนชิลีเลยอ้าว ก็อาจจะเข้ารอบเราก็ไม่รู้อ่ะเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในห้องดำกับเขาค่ะ
อืม
อ่าในเรื่องของดราม่า
ทำให้ คุณแอน
รางวัลที่
เหมือนเขาบอกว่า
แอนนาได้มาเพราะว่าเพราะเจ้าของเป็นคนไทยก็เลยได้รางวัลตรงนี้
คนบอกว่า
อุ้ย
คนบอกว่าเป็นรางวัลปลอบใจ
พี่ปุ้ยมองยังไงบ้าง
เขาบอกไม่ใครบอกคะ
โอ้ยเยอะมากเลย
ในในคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์ในประเทศไทยเหรอคะอ๋อ
เออเขาบอกว่าที่เขาให้มาเป็นเพราะว่าเป็นรางวัลปลอบใจแม่รู้สึกยังไงบ้าง
เออตรงนี้พี่ปุ้ยปุ้ยเสียใจมาที่แบบ
อันนี้ไม่เสียใจเลยเพราะมันไม่จริงค่ะรางวัลนี้เนี่ยคุณแอนก็พูดอยู่บนเวทีอยู่แล้วมันเป็นรางวัลที่มาจากการโหวตเขามีให้โหวต
อืม
Leadership Impact Way อะไรเนี่ยชื่อนะคะซึ่งใครที่อ่านเรื่องราวหรือมองชมนางงามท่านไหนแล้วรู้สึกว่าอินกับนางงามท่านนั้น หรือชื่นชมกับแรงบันดาลใจของนางงามท่านนั้นเนี่ยก็ให้โหวตแอนนาก็ชนะการโหวตในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปบอกว่าเป็นรางวัลปลอบใจไม่ได้ ต้องให้เกียรติเวที Miss Universe นะคะ เพราะว่าเขาคงไม่อยู่ๆเอารางวัลมายัดให้ใครก็ได้ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าคุณแอนพูดอยู่บนเวทีอยู่แล้วว่ามันตรวจสอบได้หมด เพราะว่ามันมีบริษัทที่ตรวจสอบการลงคะแนนการโหวต รางวัลนี้ Impact Way เนี่ยก็เป็นรางวัลที่ได้จากการโหวตจริง
โอเค
ๆ ค่ะ
เรื่องนั้นผ่านไปแล้วแม่ครับสรุปลิขสิทธิ์ของ เอ็ม ยู ที ไทย
จะเป็นลายเซ็นของแม่หรือจะเป็นลายเซ็นของใครแล้วแม่
หลายๆคน เออเพราะว่ามันมีข่าวมาแล้ว
อ๋อก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อยังอยู่กับแม่อีกสองปี
อ๋อ
คืออีกสองปีค่อยไปถามกันใหม่ดีกว่าเนาะ
เออ
แต่โดยปกติแล้วก็คุยจริงๆเนี่ยก็งงมากเพราะคุณแอนก็โทรมาคุยกับแม่ไม่เห็นมีประเด็นอะไรเลย คือบางครั้งเนี่ยการจับ เขาเรียกอะไรนะ จับข้อความหรือจับอะไรเนี่ยตัดประโยคแล้วไปปั่นกันต่อเนี่ย
จับประโยง
บางทีมันก็ต้องต้องต้องระวังเหมือนกันค่ะ
แต่แม่ทำอยู่ใช่ไหมคะเพราะหลายๆคนตอนนี้มันก็เกิดความสงสัยเนาะเพราะว่า
มีหลายเสียง
มันมีไปสัมภาษณ์อีกฟากหนึ่งอะไรมาแล้วแม่ได้เห็น
อ๋อก็ เหรอคะ ก็ ไม่ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
สัมภาษณ์พี่เต้กันตนา
คุณเต้ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน คุณเต้เขาก็พูดชัดเจนนะคะว่า คือมีคนแคปมานะคะ
อ่า
คือปีหน้าเขาจะพูดยังไงเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเราฟังกันดีๆ ตอนนี้แม่ปุ้ยว่าคนไทยเนี่ยเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองการรับฟังให้มันเยอะให้มันให้มันดีขึ้น บางทีเราฟังอะไรประโยคนึงก็ไปจับชนกันเละเทะไปหมดเลยนะคะ ก็เป็นว่าฝากไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจจะมาลง เอ็ม ยู ที สองศูนย์สองสาม รีบๆเตรียมความพร้อม คิดว่าตัวเองมีรอยรั่ว มีจุดบอดตรงไหนก็รีบเตรียมกันนะคะ แล้วก็แน่นอนของรางวัลแล้วก็รออยู่มากมายอย่างทุกปีอยู่แล้ว และที่สำคัญเรื่องของเอ่อคอนเทนต์ในการที่จะนำเสนอก็ต้องสนุกยิ่งยิ่งขึ้น ก็คอยติดตามค่ะ
แสดงว่าแม่ปุ้ยกับแม่แอนก็คือ happy
ก็ไม่เคยมีอะไรไม่ happy กันเลยแม่ปุ้ยก็ส่งกำลังใจให้กับแม่แอนเขาตลอด เพราะเขาก็หนักหนาสาหัสนะ ไหนจะควักสตางค์ซื้อมา ไหนจะต้องมาบริหารจัดการ แล้วก็เพิ่งซื้อกันมาสดๆร้อนๆเนี่ย เราควรจะให้กำลังใจเขา เพราะว่ามันหนักจริงๆ ในการบริหารองค์กรระดับโลกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะวันรุ่งขึ้นคุณแอนก็น่ารักมาก โทรมาคุยกันบอกปุ้ยดูสิทำไมไปจับคำอะไรมั่วซั่วไปหมดอย่างเงี้ย
อีกสองปีนี้เราเตรียมแผนยังไงบ้างให้
ก็เตรียมแผนในการจัดประกวดไปเรื่อยๆ เหมือนทุกปีนะคะ แต่ละปีก็จะมีเรื่องราวที่มันต่างกันออกไปนะคะ แล้วหลังสองปีก็มาดูว่าเราจะยังได้ทำอยู่ไหม หรือเราจะทำอยู่ไหม ก็
อ่า
อันนี้มันเป็นเรื่องของในอนาคตนะคะ
อ่า
อีกหนึ่งเรื่องคือแม่ปุ้ยซื้อลิขสิทธิ์นางสาวไทยที่ที่จะ
ได้ทำอยู่แล้วแต่ว่า
นางสาวไทยเนี่ยได้อยู่แล้วค่ะไปเรื่อยๆใช่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยนางสาวไทยเนี่ยเขาก็มี
ตอนนี้ปีนี้เปลี่ยนเป็นแบบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดกลับมาทำเหมือนเดิม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอยู่แล้ว ถ้าใครไปย้อนดูในอดีตเนาะเขาก็จะเรียกนางสาวนู่นนางสาวนี่กัน ปีนี้ TPN ก็ได้รับโจทย์มาแล้วเราก็ยัง มีภาคีกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงวัฒนธรรมและการบินไทย
นะ
เราจะต้องเชิดชู ศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ของดีประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้เกิดก้องเกรียงไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีนางสาวไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดขึ้นมาค่ะ
ประเดิมแล้วใช่ไหมครับแม่
ประเดิมไปแล้วก็มีหลายจังหวัดแล้วนนท์เอ่ออำนาจเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จังหวัดนนท์ ครับก็สู้
แต่ก็ยังไม่วายเป็นดราม่า
เป็นดราม่า
เห็นแล้วเห็นยัง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างแม่เห็นข่าวแล้วใช่ไหม
เห็นข่าว
ที่เขาบอกว่านางงาม
ห้ามมาประกวดเหรอ
เกต
แพลตฟอร์มคล้ายๆกันแล้วก็เออห้ามไปประกวดอย่างเงี้ยมันตรงนี้แม่รู้สึกไง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะจริงๆแล้วแต่บอกตรงนี้นะคะ TPN เนี่ยเราจะไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของใครใดๆทั้งสิ้นใครอยากจะมาก็มาใครอยากจะไปก็ไป
เออ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะและแม่ปุ้ยขอย้ำตรงนี้ค่ะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยไปดูถูกหรือไปรังเกียจรังงอนในเวทีใดๆทั้งสิ้นเพราะเรามองว่าพูดตลอดนะจากข่าวน่าจะจำได้ว่าทุกเวทีเขามีบริบทของเขา มันมีความศักดิ์สิทธิ์มันมีความสำคัญและมันก็มีความสนุกสนานในแต่ละแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นเราเนี่ยแม่ปุ้ยไม่เคยไปเทียบว่า
เออ
เราดีกว่าใครหรือใครดีกว่าเราแค่วันนี้เนี่ยเราทำของเราให้มันดีที่สุดเถอะแค่นี้ก็ยากเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
อ่ะ
ค่ะ
คนไปวัดระดับเกรดนางงามที่มาสมัครกับแม่แม่เห็น
แต่แม่แต่
อ๋อ
หรือยัง
ก็ เราวัดเกรดของนางงามแม่ปุ้ยถามกับที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ พวกเราคิดว่าพวกเราเป็นพลเมืองเกรดไหนคะ
อืม หนูเกรดเอ
ถ้าจะวัดกันอย่างนั้น เราต้องเป็นคนเกรด A เพราะอะไรคะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องทุกคนค่ะเกรด A หมดเพราะเราเนี่ยฝ่าดงกงกรรมมาเป็นมนุษย์เป็นคนได้เนี่ยมันเกรด A ทั้งนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปวัดเกรดใครต่อใครเลยนะคะสำหรับมันมันแรงไปนะถ้าไปเทียบว่าเป็นเกรดนู่นเกรดนี่
ครับ
แม่ปุ้ยไม่เคยใช้คำนี้เพราะว่ามนุษย์ผู้หญิงทุกคนมนุษย์ผู้ชายทุกคน ก็คือมนุษย์อย่าไปแบ่งเกรดเขาอย่างนั้นเลยค่ะ
อ่า
จากนี้แม่จะเลี่ยงการพูดถึงหรือว่าการแบบว่าพูดเป็นในในเพื่อที่เขาไปตีความว่าเป็นเวทีเขาไหมแม่สำหรับเราอะหลังจากนี้ไปอะ
หมายถึงหมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าพอเราพูดไปเขาตีความไปว่าเวทีเขาตรงนี้แม่จะแบบว่าหยุดพูดหรือว่าห้ามพูดเลยหรือว่า
อ๋อไม่นี่อีกค่ะแม่ปุ้ยไม่ได้เป็นมนุษย์ผู้มีอำนาจไปสั่งบอกว่าหนูอย่าพูดถึงนะหนูอย่าพูด
ตังใคร
เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน และถ้าเราอ่ะเป็นนักประชาธิปไตยเราไม่ควรจะไปละเมิดใครค่ะใครจะพูดอะไรถ้าเขามีสิทธิ์ในการพูดในขอบเขตของกฎหมายเราไปห้ามใครไม่ได้เลยค่ะ
อะไรจริงๆนะแม่ก็คือหลังจากนี้ไปก็เปิดรับทุกเวทีใครจะมา
ไม่ เปิดทุกเวทีตั้งแต่ day one แล้วค่ะไม่เคยไม่เคยบอกว่าห้ามเวทีนั้นห้ามเวทีนี้คือแม่ปุ้ยว่า ไม่รู้โดยส่วนตัวนะคะไม่ไม่ห้ามอะค่ะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ในการไปห้ามค่ะ
ยืนยันว่าถ้าเป็นสาวมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จะต้องเป็นแบบไหนที่เหมาะกับเรา
ก็ที่เหมาะกับบริบทของเวทีนะคะก็คือ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองพร้อมที่จะส่งแรงกายแรงใจพลังบวกต่างๆออกไปให้ผู้คนรอบด้านและแน่นอนค่ะ
เนี่ยได้
เรื่องของการทำจิตอาสาหรือการกุศลเนี่ยแม่ปุ้ยถือเป็นหนึ่งใน mission ของ Miss Universe Thailand แล้วก็ของ TPN พ่อแม่ปุ้ยมองว่า
ครับ
เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่มายืนอยู่ตรงนี้ มีพี่ๆน้องๆนักข่าวให้เกียรติมาสัมภาษณ์ มีสปอตไลท์แสงส่องแสงมาเนี่ย เราควรจะใช้ privilege ตรงนี้แหละออกไปช่วยผู้คน ไปขับเคลื่อนเรื่องดีๆให้กับสังคม อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องทำค่ะ
ครับ ครับเพศสภาพครับที่เขาบอกว่า เอ็ม ยู ที ใหญ่รับ แอล จี บี ที แล้วสำหรับแม่ เอ็ม ยู ที ไทยจะเปิดไหมสำหรับปีนี้
ก็อยู่ที่กฎหมายเนาะเพราะว่ากฎหมายยังไม่รับรองเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็อิงตามคำนำหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอิงตามนั้นอย่างประเทศหลายๆประเทศที่เขารับรองเพศสภาพให้เป็นนางสาวเป็นนางได้ก็โอตามนั้นค่ะ
แม่เขาจะประกวด
ไม่ไม่รอตรงนี้ไงเพราะว่าหลายคนรอแม่ตอบว่าแม่จะโอเคไหมหรือว่ายังไงแต่ว่า
<laughs> รอรอรอ ก็ถ้ากฎหมายรับรองแล้วโอเคค่ะค่ะ
โอเคครับ
ไว้ผมยาวรอเลย
รอได้เลยค่ะ
อายุไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
โอเค